เคหะสุขประชา ได้จัดงานลงนามความร่วมมือกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เพื่อเดินหน้าผลักดันการเสริมสร้างองค์ความรู้ทักษะการประกอบอาชีพแก่ครัวเรือนเปราะบาง และทักษะการบริหารจัดการชีวิต ผ่านเครื่องมือบริการการศึกษาแบบเปิดที่มีการพัฒนาเนื้อหาหลักสูตรที่ส่งเสริมการประกอบอาชีพสุขประชา ยกระดับคุณภาพชีวิตภายใต้สิ่งแวดล้อมที่มีมาตรฐานอย่างต่อเนื่อง
จาก แนวความคิดของบริษัทเคหะสุขประชาจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นบริษัทในเครือการเคหะแห่งชาตินะครับ เเราทำเรื่องบ้านเช่าสำหรับผู้ขาดโอกาสที่จะมีบ้านนะครับ หรือกลุ่มเปราะบางนะครับ โดยที่เป็นบ้านเช่าพร้อมอาชีพนะครับ ซึ่ง ทางทางทางหน่วยงานที่ดูเรื่องเกี่ยวกับอาชีพเนี่ยก็ได้ติดต่อมายังทางไทยมูฟนะครับ ทางกระทรวงอวนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของหลักสูตรออนไลน์มากกว่า หกร้อย หลักสูตรนะครับ ซึ่งมีหลาย ๆ หลักสูตรเนี่ย <coughs> เกี่ยวเนื่องกับทางการดำเนินฝึกอาชีพให้กับชาวบ้านของเคหะสุขประชานะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการลงนามใน เอ็ม โอ ยู วันนี้ เพราะว่า <coughs> โทษทางทางนี้ก็จะแบบ ช่วยสนับสนุนหลักสูตรนะครับ ทางทางผมก็เอาไปจับไป match กับชาวบ้านนะครับ โดยการ ต้องมีเรื่องการสอน skill ในการ เรียนทางออนไลน์เรื่องอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ จะมีการพัฒนาร่วมกันต่อไป เพื่อให้ ตรงกับ concept ของไทยมูฟคือการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ เราเราก็ไปไป match กันพอดีกับลูกบ้านเรา เพราะว่าลูกบ้านเราเนี่ยก็มีทุก generation นะครับ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่คนที่เริ่มสร้างตัวจนถึง คนจบคนผู้สูงอายุที่เกษียณแล้ว แล้วก็ ไม่มีอาชีพหรืออะไร ก็จะได้ใช้ skill ของทางนี้เอามาพัฒนา เพื่อให้เกิดอาชีพให้มีรายได้ครับ
อย่างนี้ค่ะ โครงการไทยมูฟเนี่ยเราเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มแห่งการเรียนรู้ที่แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเราตั้งใจว่าจะเป็นเฉพาะของสถาบันอุดมศึกษานะคะ ก็ลักษณะที่จะใช้ให้แพลตฟอร์มที่จะทำให้คนไทยตอนหลังก็ขยายหน้า งานออกไปว่าไม่ใช่เฉพาะสถาบันอุดมศึกษาแล้ว จะเป็นลักษณะที่ให้ คนไทยทั่วไปสามารถเข้าถึงได้นะคะ กระทรวงอุดมศึกษาหรือสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาเนี่ยก็เซตแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาให้ตอบโจทย์กับเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตของคนไทย ก็มีการทำรายวิชาในในแพลตฟอร์มนั้น หกร้อย กว่ารายวิชานะคะ โดยเฉพาะคนเข้ามาเรียนเนี่ยกลายเป็นไม่ใช่นิสิตนักศึกษา กลายเป็นบุคคลทั่วไปที่สามารถเข้าถึงแพลตฟอร์มนี้ได้ ก็สามารถเข้าถึงรายวิชาเหล่านั้นได้ เรามีหมวดหมู่รายวิชาถึง สิบสอง หมวดหมู่รายวิชานะคะ ก็ขยายฐานขึ้นไป โดยเฉพาะในช่วงของโควิด กลายเป็นมีคนเข้ามาเป็นสมาชิกในคอร์สเนี่ย ใน ในแพลตฟอร์มเนี่ยถึงประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านคนนะคะ ซึ่งฐานตรงนี้เราก็ขยายออกไปคนไทยทุกคนที่สามารถเข้าถึงเนื้อหาได้ก็เข้ามาเรียนได้ ก็จะไปตรงกับจุดกลุ่มเป้าหมายของบริษัท
เคหะสุขประชา
เคหะสุขประชาที่จะเข้ามาเรียนตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้าเรามีความร่วมมือทางวิชาการกันแล้วเนี่ย เราสามารถมาใช้คอร์สในแพลตฟอร์มได้เลยนะคะ เราก็จะเป็น microsite เป็น site ย่อๆ หรือจะเป็น site ที่ร่วมกัน เมื่อใช้ site อันนี้เพื่อการเรียนแล้วก็สามารถเข้าไปใช้ฐานข้อมูล ใช้ลักษณะของการทดสอบ ใช้ลักษณะของคลังเครดิตได้โดยอัตโนมัติ นะคะ ก็จะเป็นจุดที่เอาไปใช้ในห้องเรียนห้องอบรมของบริษัทก็ได้ หรือจะไปใช้เรียนเพื่อตนเองก็ได้ตามจุดมุ่งหมายทุกประการ แล้วคอร์สรายวิชาไม่ต้องสร้างก็ใช้ที่มีอยู่ หรือจะสร้างใหม่ก็มาใช้ในระบบเข้ามาสู่ในระบบได้นะคะ ซึ่งกลุ่มเปราะบาง กลุ่มอื่นๆ กลุ่มด้อยโอกาส กลุ่มที่เป็นลูกบ้านของเคหะสุขประชา หรือกลุ่มคนไทยทั้งหลายที่เข้ามาได้ในแพลตฟอร์มนี้ก็สามารถใช้คอร์สนี้ได้นะคะ เชื่อว่าความร่วมมือทางวิชาการครั้งนี้จะขยายเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตของกลุ่มที่เป็นลูกบ้านของเคหะสุขประชา แล้วก็คนไทยทั้งประเทศได้เป็นอย่างดียิ่งนะคะ เริ่มจากวินาทีแรกที่สามารถอ่านภาษาไทยได้ จนถึงวินาทีที่ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงก็สามารถใช้แพลตฟอร์มตัวนี้เพื่อการเรียนรู้ได้นะคะ
คือทางศูนย์ฝึกอบรมทาง ทางผมก็น่าจะเริ่มทันทีนะครับ เพราะว่าได้มีการศึกษาข้อมูลเบื้องต้นมาแล้วทีนี้พอดีฟังท่านอาจารย์พูดเลยนะครับ ก็จะมีอีกจุดหนึ่งคือเนื่องจากแม่เราคือการแข่งชาติ ก็จะมีชุมชนอยู่ ถ้าถ้าทั่วประเทศรวมๆห้าแสนหน่วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเรียนท่านผู้ว่าการแข่งชาติว่า ทางเนี้ยมีอะไรบ้างในมือเพื่อที่จะช่วยชาวบ้านเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ซึ่ง ถ้าถ้า ทางการแห่งชาติ ตอบรับว่าสนใจตรงนี้นะครับ มันจะกลายเป็นว่า มันไม่ใช่แค่สุขประชา สุขประชามันยังมีอยู่ไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าจะเป็นลูกบ้านของการแห่งชาติทั้งหมดเนี่ย น่าจะมีเป็นล้านคนนะครับ ที่สนใจตรงนี้ ตอนนี้ล้านหก เดี๋ยววันนี้คุยเสร็จอาจจะเป็นสองล้านหกก็ได้นะครับ ก็ก็หวังว่าจะเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะช่วยคนนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วทุกฝ่ายทุกหน่วยที่เราคุยที่เราเซ็น เอ็ม โอ ยู เนี่ยมีจุดประสงค์เรื่องจะช่วยคนทั้งนั้นนะครับ เราก็ถือว่า เรามาทำมหากุศลร่วมกัน <laughs> นะครับทำให้คนมีความรู้แล้วก็ สามารถที่จะไปเอาความรู้เนี่ยไปเก็บไปหาไปหาเงินมาเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้นะครับเป็นจุดประสงค์หลักของเราอยู่แล้ว
ใช้ใช้แพลตฟอร์ม ThaiMOOC ที่ ไทมูค ดอท โอ อาร์ จี สามารถเข้าเรียนได้นะคะ ก็หรือจะเข้าทาง ไลน์ Account เข้าทาง Google Account และอื่นๆได้โดยอัตโนมัติไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ก็คือมีช่องทางทุกช่องทางในโซเชียลมีเดียเดี๋ยวทางเคหะสุขประชาทางทีมฝึกอบรมน่าจะประชาสัมพันธ์กับลูกบ้านนะครับในขณะเดียวกันเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลตรงนี้ส่งไปให้การเคหะแห่งชาติด้วยให้เขาเผยแพร่ข้อมูลให้ด้วยครับก็คาดว่าจะมีคนสนใจมากนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
เพราะว่ามันไม่ได้ไม่ได้ คือคือไม่ต้องไม่ต้องเดินทางเรียนที่บ้านนะครับแล้วอย่างเมื่อกี้เรียนถามเรื่องอย่างเช่น ขายของออนไลน์อะไรพวกนี้นะครับซึ่ง จริงๆตอนนี้ถ้าคนเรียนอาจจะต้องไปเสียเงินอะไรให้เขาแต่ทางนี้ถ้ามีหลักสูตรอะไรพวกนี้มันก็ฟรีหมดนะครับก็ก็น่าจะเป็นจุดสนใจให้เขาเลือกได้ครับผม ครับ